เป็นเกษตรพอเพียงค่ะ เพื่อนบ้านอยู่ล้อมรอบหมดเลยนะคะ นี่เขาก็ปลูกทุเรียนค่ะ ก็ปรับพื้นที่นะคะ ให้ทำนาข้าวนาปีปีละครั้งเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็น นาหยอดนะ งามมาก นี่ก็จะได้ประมาณเกือบ30ถุงปุ๋ยเลยเนาะ ด้านข้างก็จะมีพวก พืชผักสมุนไพรไม้ยืนต้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตะไคร้ ฝรั่งมะม่วงมะพร้าวน้ำหอมนะคะ กล้วย ชะอมค่ะ แล้วก็ ขนุนเนี่ยมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เข้าไปก็มีบ้านสองหลังค่ะ อันนี้ก็เป็น บ้านน้อยกระท่อมน้อยนะคะ ปลูกขนุน ไว้ด้านข้างแบบนี้นะคะ เป็นที่ดินสำหรับทำบ้านสวนเลยนะคะ วิถีพอเพียง แนวเขตตามเสาไปแบบนี้เลยนะคะ ข้างเคียงก็เป็นสวนป่าของเพื่อนบ้านนะคะ ปลูกเป็น สะเดาค่ะ ด้านหน้าท่านก็มีเป็นเก้าอี้ไว้รับรองนะคะ อันนี้ก็เป็น เหมือนยุ้งเดิมของ ท่านเจ้าของนะคะ ก็มาดีไซน์เป็นบ้านไม้เรามารีโนเวทได้ค่ะ ข้างในท่านก็จะทำเป็นบ้านปูนแบบนี้สองหลังนะคะ ท่านก็ เตรียมไว้ทำไว้ให้อยู่กับลูกๆนะคะ ทีนี้พอน้องๆเรียนจบแล้วก็ย้ายกลับภูมิลำเนา รับ ราชการอยู่ที่อุดรนะคะ นี่ ก็มีเป็น ข้อกไก่นะคะ เลี้ยงไก่ เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ ท่านก็จะตัดพวกกล้วยพวก ฝรั่งพืชผักทุกอย่างเนี่ย สำหรับเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะคะ ส่วนของนาข้าวนี่ค่ะ ดู ข้าวเนี่ยก็น้ำขัง ได้ผลผลิต 100% นะคะ เกือบ30ถุงปุ๋ยนะคะเนี่ยค่ะ มีเพื่อนบ้านอยู่แบบนี้สงบเงียบค่ะ ตรงนี้ก็เป็นนาข้าวอีกนะคะ เนี่ย ตามหลักธงแดงไปเลย นะคะ มีบัวแดงบัวขาวนะคะ ท่านก็มีโซลาร์เซลล์ติด ไว้ส่องสว่างนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงกลางนะคะ ก็ยกบ้านแล้วก็ ด้านข้างก็มีเป็น นาข้าวแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ต้นอะไรคะป้าเนี่ย
ต้นแอปเปิลไอ้ทางเหนือแหม
แอปเปิลเขียวเหรอ
แอปเปิลทางเหนือเอิ้นอิหยังหนอ
แอปเปิลเหนือทางเหนือมีชมพู่นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นไม้ผล แล้วก็มีสระตรงนี้ท่านขุดประมาณ3 คูณ 5 เมตรนะคะแล้วก็ด้านข้างท่านก็ ขุดเป็นทางแบบให้พักเพื่อให้พวกปลากินพืชได้ใช้ประโยชน์นะคะ พื้นที่ก็จะประมาณ50 ตารางวาค่ะ ไม่ถึงนะประมาณสัก ไม่เกิน50 ตารางวา เนี่ยค่ะผลผลิตที่เข้ามาตอนนี้ก็จะมีกล้วยหอมเนี่ยค่ะท่านบอกว่ามาเร็วเกินไปเดี๋ยวรอให้แก่ค่อยมาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะแนวเขตนะ อันนี้ก็เป็นของเพื่อนบ้านไป นี่ค่ะรอบๆมีเพื่อนบ้านหมดเลยนะ1 2 3 4 5 6ประมาณกี่หลัง10 หลัง
เยอะกว่านั้นอีก
อันนี้ขึ้นบ้านอะไรนะลุง
ตามหลัง โคกสำโรงเหนือ
โคกสำโรงเหนือ
เนี่ยแนว
แนวเขตตรงนี้
หัวแดงๆนู่นเนี่ยต้นกล้วย
ก็คือไปถึงทุเรียนเขานั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค ก็ตรงนี้ก็ปลูกทุเรียนได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นพืชที่ต้องค่อนข้างการบำรุงรักษานะคะ แต่ท่านก็เน้นแบบใช้ชีวิตบ้านสวนอยู่กัน2 คนสามีภรรยานะคะ ก็เลย จริงๆอยู่กันมา ปีนี้น่าจะเข้าปีที่18แล้ว พอลูก กลับไปอยู่ที่อุดรก็เลย จะขอบอก หาผู้ดูแลแปลงนี้นะคะมาใช้ชีวิตวิถีพอเพียงต่อ เนี่ยค่ะพืชผักสวนครัวพวกบัวพวก ใบโหระพาพริกนะคะ มัน5 นาทีมะละกอ ขนุนนะคะ อยากกินอะไรก็ปลูกได้เลยนะ ส่วนบ้านก็เป็นแบบเดิมๆค่ะท่านก็ทำเป็น อยู่แบบชั่วคราวนะคะมารีโนเวทต่อเติมได้เลย อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ใครที่หาที่ดินนครนายกนะคะบ้านสวนวัยเกษียณนะมาพัฒนารีโนเวทตอนนี้ก็คือ เป็นนาข้าวนะคะแล้วก็มีพื้นที่บ้านเราจะมา รีโนเวทหรือว่าสร้างใหม่ก็ได้นะคะ แนวเขตด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นนาข้าวฝั่งนี้ไปถึงถนนทางเข้าเลยติดคอนกรีตนะคะ เพื่อนบ้านก็ทำเป็น สวนชะอมนะคะ แล้วก็นาข้าวเหมือนกัน นี่ค่ะบริเวณตัวบ้านนะ เป็นแบบเดิมๆบ้านๆนะคะ เริ่มมีที่ดิน แบบเกษตร พอเพียงนะคะ ก็มาดูแปลงนี้ค่ะยกแปลง3 ไร่ กว่านะ ตามโฉนดครุฑแดงเลยพร้อมโอน ราคา ไร่ละ5,500,000 บาทนะคะ เนี่ยค่ะบางทีเราซื้อที่นาไปกว่าจะ สร้างผลผลิตแบบนี้ก็ต้องใช้เวลานะ พาดูบรรยากาศ เนี่ยค่ะ คุณลุงคุณป้าก็นั่งพักผ่อนนะคะ วันนี้ฝนตก มาในวันที่ 5 ตุลาคม 2568 นะคะ สนใจแจ้งแม่อุ 082-616-2428 ค่ะ บ้านสวนปากพี โคกหนองนา เกษตรพอเพียง ติดต่อเบอร์ 082-616-2428 แม่อุที่ดินทุกช่องทางทั้ง Line TikTok Facebook ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ แม่อุทุกแพลตฟอร์มด้วยนะคะ ท่านก็ปรับพื้นที่นะคะ ให้ทำนาข้าวนาปีปีละครั้งเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นนาหยอดนะ งามมาก นี่ก็จะได้ประมาณเกือบ 30 ถุงปุ๋ยเลยเนาะก็มีเพื่อนบ้านอยู่ล้อมรอบหมดเลยนะคะ
แต่ซื่อๆ ที่พอลุงอยู่ทางเขานี้นะ
ค่ะ